สำนักวิเคราะห์ข้อมูลทางเศรษฐกิจคาดการณ์ว่า ช่วง สองถึงสาม ปีนับจากวันนี้ ธุรกิจร้านอาหารจะเติบโตเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบสองถึงสิบสาม ฟังดูอาจจะร้องโตได้แค่นี้เหรอ ต้องไม่ลืมนะครับว่าโลกเราประเทศเราเพิ่งผ่านวิกฤตโรคโควิดมาได้ไม่เท่าไหร่ ตอนโควิดระบาดร้านอาหารนี่ปิดตัวกันระนาวกาวรูด การคาดการณ์การเติบโตตรงนี้สำหรับอนาคตอันใกล้ ถือว่าไม่น้อยนะครับ ธุรกิจนี้เจ้าของกิจการหลายท่านได้ให้ความสำคัญแต่เรื่องทำเลที่ตั้งรสชาติและการบริการ แต่อาจจะละเลยส่วนสำคัญอีกอันหนึ่งซึ่งส่งผลต่อปริมาณลูกค้าและการเติบโตของร้าน นั่นคือการบริหารจัดการพื้นที่ คลิปนี้ผมอาจารย์สมเจตแสงคำ ณ เวียงกำพูจะพูดถึงเรื่องนี้ครับ เจ็ดข้อสำคัญฮวงจุ้ยร้านอาหารว่าด้วยการบริหารจัดการพื้นที่ อันบ่มเพาะจากความรู้และประสบการณ์การทำงานเกินกว่า ยี่สิบห้า ปี ในเรื่องฮวงจุ้ยเลขที่บ้านและที่ปรึกษาธุรกิจ ข้อที่หนึ่งควรเว้นพื้นที่บริเวณทางเข้าหรือประตูร้านให้เป็นที่ว่างหนึ่งในเจ็ดตามความยาวของร้านอาหารนั้น เพราะตำแหน่งประตูร้านตำแหน่งทางเข้าเปรียบเหมือนปาก เป็นปากแล้วถึงคอหอยเลยไม่ได้ครับ ต้องเว้นไว้ให้ขบเคี้ยวกันบ้าง ปากคนเราและสรรพสัตว์หลายชนิดนั้น ประกอบด้วยริมฝีปากฟันแล้วก็ลิ้นหนึ่งในเจ็ดส่วน เช่น วัดความยาวตำแหน่งประตูหรือส่วนด้านหน้ากระทั่งถึงหลังร้าน สามสิบ เมตร สี่จุดสอง ถึง สี่จุดสาม เมตร ควรเป็นพื้นที่ว่างเพื่อให้ลูกค้าที่เดินเข้าร้านเตรียมตัวตั้งตัวมองสอดสายหาว่าฉันจะนั่งโต๊ะไหนดี หรือคนที่นัดฉันเนี่ยเขานั่งอยู่โต๊ะไหนวะ พื้นที่ตรงนี้เป็นที่ว่างหมายความว่าไม่ควรวางสิ่งใดยกเว้นกระถางแจกันหรือดิสเพลย์ด้านข้างเท่านั้นให้เป็นทางเข้าโล่งๆครับ ซึ่งการเว้นตรงนี้จะก่อเกิดพลังดึงดูดลูกค้าเข้าร้านเพิ่มมากขึ้นครับ ข้อที่สองโต๊ะอาหารไม่ควรตั้งตรงกับประตูร้าน ถามว่าทำไมท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านใดเกิดและเติบโตทันช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบ เมืองใหญ่สมัยนั้น รถเมล์รถประจำทางหรือรถบริการสาธารณะไม่พอกับความต้องการของประชาชน ก็เลยเกิดรถสองแถวมาตอบโจทย์ ซึ่ง เขาก็ได้นำเอารถกระบะทั้งกระบะเล็กอย่างเช่นปิกอัพกับรถบรรทุกขนาดกลางหรือรถหกล้อเนี่ยมาต่อตัวถังเป็นรถโดยสารจัดเก้าอี้นั่งเบาะยาวสองฝั่งซ้ายขวาขึ้นนั่งโดยสารสงสัยครับเจ้าเด็กตัวน้อยชั้นประถมที่นั่งตรงหน้าเนี่ยที่นั่งอยู่ตรงข้ามเนี่ยจ้องมองหน้าทำไมลุกขึ้นจับคอเสื้อถามเฮ้ยเอ็งมองหน้าทำไมคือเก่งกับหมาซ่ากับเด็กครับผมอ่ะเด็กร้องไห้เลยแล้วบอกน้ามองหน้าผมผมก็มองหน้าน้าไงแล้วน้ามองหน้าผมทำไมนั่งรถสองแถวเราไม่อยากมองก็ต้องมองเพราะนั่งเบาะตรงกันข้ามทำร้านอาหารเหมือนกันครับถ้าท่านตั้งโต๊ะอาหารตรงกับประตูยิ่งตั้งโต๊ะหันข้างตรงกับประตูร้านลูกค้าใหม่เขาเดินเข้ามาโต๊ะแรกที่นั่งตรงนั้นสมมติว่านั่งกันฝั่งละหกคนสองแถวสิบสองคนหันมองพร้อมกันท่านลองนึกดูครับโดนแบบนี้อาจจะมีส่วนทำให้หลายคนไม่อยากเดินเข้าร้านนั้นอีกเลยข้อที่สามความสูงโต๊ะอาหารกับพื้นที่สำหรับรับประทานอาหารข้อนี้สำคัญครับผมอะเดินทางบ่อยกลางวันก็ฝากท้องกับร้านอาหารแล้วส่วนใหญ่ก็ไปไม่ซ้ำเพราะไปหลายๆที่วันนี้ไปดูฮวงจุ้ยไปทำงานที่ปรึกษาธุรกิจที่สระบุรีอีกวันหนึ่งก็ต้องไปเชียงใหม่ตรังแม่ฮ่องสอนหรือใกล้ๆก็นนทบุรีเคยไปบางที่บางแห่งนั่งร้านอาหารนั่งบนเก้าอี้ปุ๊บความสูงโต๊ะอาหารเนี่ยเกือบถึงหน้าอกซึ่งแบบนี้ทำให้รับประทานอาหารลำบากและบางร้านก็ตั้งเครื่องปรุงเครื่องประดับประดาเต็มโต๊ะยกอาหารมากินก็ต้องคอยระวังครับมือจะเผลอปัดแก้วปัดข้าวของที่บนโต๊ะนั้นตกหล่นหรือเปล่าระดับความสูงระหว่างเก้าอี้นั่งกับโต๊ะอาหารที่ดีที่สุด สี่สิบ เซนติเมตรครับท่านจะใช้โต๊ะเตี้ยโต๊ะสูงอย่างไรไม่ใช่ปัญหาแต่เมื่อโต๊ะกับเก้าอี้มาวางคู่กันความสูงเบาะนั่งกับ top โต๊ะอาหารต้องห่างกัน สี่สิบ เซนติเมตรจะทำให้นั่งสบายและรับประทานอาหารอย่างมีความสุขส่วนพื้นที่ตรงหน้าสำหรับการรับประทานอาหารของลูกค้าแต่ละคนแต่ละท่านไม่ว่าจะเป็นอาหารอิตาลีอาหารฝรั่งเศสอาหารญี่ปุ่นความกว้างด้านหน้าและด้านข้างต้องอยู่ที่หกสิบตารางเซนติเมตรถ้ารับประทานอาหารหลายเมนูบ่อยบริกรเจ้าหน้าที่ต้องคอยดูแลครับจานไหนเขารับประทานหมดแล้วก็จัดเก็บเพื่อรักษาพื้นที่ตรงนั้นให้ได้หกสิบตารางเซนติเมตรระดับความสูงกับพื้นที่ใช้สอย สี่สิบ หกสิบ สี่กับหกเนี่ยถือเป็นดาวพุธกับดาวศุกร์คือหมายเลขสังคมอันจะก่อเกิดพลังทำให้ลูกค้าผู้บริโภคนั่งร้านอาหารร้านนี้อิ่มและมีความสุขสนุกสนานและหมายเลขนี้ยังจะทำให้โต๊ะอาหารนั้นๆลูกค้าไม่ขาดข้อที่สี่คือแสงไฟถ้าร้านอาหารของท่านเปิดบริการช่วงเย็นถึงค่ำคืนแสงไฟที่จะช่วยให้อาหารดูน่ารับประทานน่ากินสำหรับโต๊ะอาหารแนะนำให้ใช้ไฟสีเหลืองอมส้มหรือที่เรียกว่าไฟ warm white โดยกำหนดค่าความสว่างไว้ที่ สามพัน ถึง สามพัน พันห้าร้อย เคลวิน คำว่าเคลวินคือค่าความสว่างแสงไฟหรือเรียกว่าอุณหภูมิแสงที่ใช้กันในปัจจุบันครับซึ่งถ้าค่าต่ำแสงไฟจะออกเป็นสีส้มสีเหลืองแต่ถ้าค่าสูงตั้งแต่ สี่พัน เคลวินขึ้นไปจะทำให้แสงออกเป็นสีขาวอันนี้ไม่เหมาะสำหรับโต๊ะอาหารนะครับกับเพื่อสร้างความสุขความสัมพันธ์อันดีของลูกค้าที่พากันมากินอาหารไม่ว่าจะมากับครอบครัวเพื่อนฝูงเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่หรือลูกน้องบริวารแนะนำรูปทรงโคมไฟต้องเป็นรูปทรงกลมกำหนดระยะห่างจากโคมไฟถึงโต๊ะอาหาร หกสิบห้าถึงแปดสิบ เซนติเมตรและที่นั่งเก้าอี้แล้วมองขึ้นไปขอบโคมไฟต้องไม่เกินขอบโต๊ะอาหารเพื่อป้องกันไม่ให้ลูกค้าลุกขึ้นแล้วศีรษะโดนโคมไฟนั้นข้อที่ห้าจำนวนเก้าอี้และโต๊ะอาหารไม่ว่าจะเป็นร้านใหญ่ร้านเล็กโต๊ะอาหารแต่ละโต๊ะควรตั้งเก้าอี้ให้เป็นจำนวนเลขคู่เช่นสี่เก้าอี้หกเก้าอี้แปดเก้าอี้เก้าอี้เลขคู่คือดุลยภาพทำให้ลูกค้ารับประทานอาหารแล้วรู้สึกมั่นคงนำมาสู่สัมพันธภาพอันดีกับทุกคนที่ร่วมโต๊ะส่วนจำนวนโต๊ะอาหารทั้งหมดภายในร้านเมื่อนับแล้วต้องเป็นจำนวนคี่เช่นจำนวนเก้าโต๊ะสิบเอ็ดโต๊ะสิบห้าโต๊ะโต๊ะอาหารทั้งหมดภายในร้านที่เป็นจำนวนเลขคี่จะส่งผลให้เกิดพลังที่เรียกว่าไม่ขาดก็เกินคือถ้าตั้งครบสมบูรณ์เป็นเลขคู่จะเกิดพลังความนิ่งเงียบทำให้ลูกค้าใหม่ไม่มาเพิ่มครับดังนั้นตัวเลขตรงนี้จะเป็นการกระตุ้นลูกค้าให้เข้าร้านไม่ขาดส่งผลอันดีกับยอดขายในแต่ละวันข้อที่หกเคาน์เตอร์เก็บเงินไม่ว่าท่านจะรับเงินสดหรือว่ารับเฉพาะสแกนต้องตั้งใกล้ประตูครับต้องตั้งใกล้ประตูเข้าออกด้านหลังเคาน์เตอร์ให้เป็นผนังทึบและตำแหน่งที่ตั้งสวนทางกับถนนด้านหน้าร้านอาหารเช่นว่าเส้นทางด้านหน้าร้านรถขับเคลื่อนจากทิศเหนือไปสู่ทิศใต้เคาน์เตอร์เก็บเงินภายในร้านด้านหลังต้องอิงทิศใต้และด้านหน้าหันไปทางทิศเหนือข้อเจ็ดข้อสุดท้ายบ้านเลขที่ห้องเลขที่สำหรับธุรกิจร้านอาหารตามหลักฮวงจุ้ยเลขที่บ้านที่ดีได้แก่บ้านเลขที่บวกตัวเลขทั้งหมดเท่ากับยี่สิบสองเช่นบ้านเลขที่เก้าเก้าสี่บ้านเลขที่บวกตัวเลขทั้งหมดเท่ากับยี่สิบเอ็ดเช่นบ้านเลขที่สี่แปดเก้าบ้านเลขที่บวกตัวเลขทั้งหมดเท่ากับสิบสามเช่นบ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดห้าและบ้านเลขที่สามกับบ้านเลขที่บวกตัวเลขทั้งหมดเท่ากับสามเช่นบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งบ้านเลขที่สามสิบบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สอง ท่านผู้ชมครับบริการดูฮวงจุ้ยของผมนั้นปัจจุบันเปิดให้บริการสามรูปแบบสามทางเลือกด้วยกัน รูปแบบที่หนึ่งคือบริการดูดวงเลขที่บ้านเพียงท่านส่งข้อมูลวันเดือนปีเวลาเกิดและจังหวัดเกิดของหัวหน้าครอบครัวหรือผู้มีอำนาจตัดสินใจสูงสุดพร้อมเลขที่บ้านทิศทางหน้าบ้านหน้าอาคารและหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อถึงกำหนดนัดหมายสำนักงานจะต่อโทรศัพท์ถึงท่านเพื่อให้ได้คุยสดๆกับผมอาจารย์สมเจตแสงคำณเวียงกำพูระหว่างพูดคุยก็จะมีบันทึกเสียงสนทนาเสร็จสิ้นการให้บริการสำนักงานจะส่งไฟล์เสียงนั้นกลับไปให้ท่านรับฟังทบทวนเพื่อนำข้อมูลไปจัดวางปรับแก้ฮวงจุ้ยที่บ้านของท่านได้เลยครับ รูปแบบที่สองคือบริการดูฮวงจุ้ยออนไลน์บริการนี้ผู้ใช้บริการสามารถส่งข้อมูลทั้งแปลนบ้านภาพถ่ายรูปภาพคลิปวิดีโอหน้าบ้านข้างบ้านห้องรับแขกห้องน้ำห้องครัวห้องนอนทุกส่วนของบ้านของอาคารหรือท่านจะเลือกเปิดกล้องส่งภาพบ้านห้องชุดของท่านดูฮวงจุ้ยแบบเรียลไทม์และลืมไม่ได้คือข้อมูลเลขที่บ้านทิศทางหน้าบ้านข้อมูลส่วนตัวหัวหน้าครอบครัวหรือผู้มีอำนาจตัดสินใจสูงสุดพร้อมหมายเลขโทรศัพท์หรือรายสำหรับติดต่อเช่นเดียวกันครับถึงกำหนดนัดหมายเจ้าหน้าที่ก็จะต่อสายพูดคุยรับคำแนะนำสอบถามสดๆกับผมระหว่างรับบริการจะมีบันทึกเสียงเสร็จสิ้นการให้บริการก็จะส่งไฟล์เสียงพร้อมข้อมูลอื่นที่ได้ให้คำแนะนำกลับไปให้ท่านทบทวนเพื่อนำข้อมูลนั้นไปออกแบบตกแต่งจัดวางฮวงจุ้ยบ้านอาคารบริการดูฮวงจุ้ยออนไลน์ไม่ว่าท่านอยู่ที่ใดในโลกสามารถใช้บริการนี้ได้เหมือนกับผมเนี่ยได้เดินทางไปดูฮวงจุ้ยบ้านสำนักงานของท่านเลยทีเดียว และรูปแบบสุดท้ายรูปแบบที่สามคือบริการดูฮวงจุ้ยสถานที่จริงอันนี้จะละเอียดและชัดเจนที่สุดผมและคณะทำงานจะเดินทางไปยังบ้านสำนักงานของท่านตามเวลานัดหมายที่ติดต่อจองคิวเพื่อให้คำแนะนำการออกแบบตกแต่งและจัดวางฮวงจุ้ยบ้านอาคารสถานที่ตามหลักฮวงจุ้ยเลขที่บ้านพร้อมทั้งแนะนำแนวทางวางแผนชีวิตวางแผนธุรกิจตามหลักโหราศาสตร์สำหรับหัวหน้าครอบครัวหรือผู้บริหารสูงสุดที่สำคัญภายหลังเสร็จสิ้นการทำงานทั้งหมดท่านก็จะได้รับรายงานสรุปที่ประกอบด้วยเอกสารและคลิปวิดีโออย่างละเอียดเพื่อให้ท่านนำข้อมูลนั้นไปปรับแก้ฮวงจุ้ยตามหลักฮวงจุ้ยเลขที่บ้านระหว่างที่ให้บริการท่านไม่ต้องจดเลยครับรับฟังอย่างเดียวสนใจใช้บริการแอดไลน์ตรงมุมนี้เลยนะครับหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ ขอบคุณสำหรับการรับชมขอให้ผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยร่ำรวยพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆตลอดไป สวีดัสสวัสดีครับ